สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 17 มีนาคมนะฮะ ก็มี patch ใหม่เข้ามานะครับ ก็จะมีกิจกรรมอยู่ประมาณ 3-4 อย่างนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปไล่ให้ดูเลยนะฮะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับกิจกรรมแรกครับ กิจกรรมใบ cover นำโชคนะฮะ ก็ดูอันนี้ดีกว่าง่ายๆ ใบ cover นำโชคนะฮะ ก็จะตกจากกล่อง mimic ทั้งหลายนะฮะ เมื่อคุณตีกล่อง mimic 1ครั้งเนี่ย คุณก็จะมีโอกาสสูงนะฮะ ที่จะได้รับใบ cover นำโชคนะครับ พอคุณได้มาแล้วเนี่ย ให้คุณไปขายนะฮะ ขายใบ cover นำโชคทิ้งได้เลยนะฮะ ยอดมันก็ยังนับตามปกตินะฮะ แล้วเมื่อคุณได้ใบ cover ครบ 15 ใบ คุณจะแลก costume หมิงหมิงไปเลยนะฮะ ตามรูปที่กำหนดไว้นะครับ โดยแผนที่ที่จะ drop ใบ cover นะฮะ ก็จะไม่นับแผนที่ 1-7 ระดับง่ายนะครับ นอกนั้นเนี่ย ตั้งแต่ระดับปกติถึงยากนะฮะ map 1 ถึง map 9 นับหมดเลยนะครับ ก็ไปตามหากันได้นะครับ แลกได้ 1 ครั้งนะครับผม ตลอดกิจกรรมนะฮะ อันที่ 2 ครับผม rate อัตราการ drop อัศวินนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เวลา 11 โมงถึงบ่ายโมงนะฮะ แล้วก็รอบ 2 5 โมงเย็นนะฮะ ถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็จะเป็น S นะฮะ แล้วก็ซุนหงอคงครับผม อันที่ 3 ครับผม กิวอฮะ กิวอยังเป็นปีซีซั่น 2 ต่อนะฮะ แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็คือแบนลิสนะฮะ ก็คืออัศวิน 4 ตัวนี้เนี่ย จะไม่สามารถใส่ได้นะฮะ ตลอดปีซีซั่น 2 นี้ฮะ จนกว่าจะจบจะมีประกาศจากทางหน้าอีเวนต์อีกครั้งนะฮะ ก็คือจะมีเบลิก้านะฮะ มิงหมิงเลและซุนหงอคงนะครับ ซึ่งถ้าคุณใส่เข้าไปเนี่ย มันก็เวลาที่คุณตีกิวอจริงๆเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นช่องเปล่าให้คุณนะฮะ ก็เหมือนเสียไปเลย 1 ตัวฟรีๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเช็คดูกันด้วยนะครับ อันที่ 3 ที่เพิ่มเข้ามานะฮะ 3 หรือ 4 อ่ะ <laughs> นะฮะ ก็คือ dungeon ระดับความยากนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ธาตุมืดนี่ก็จะโหดหน่อยนะฮะ
This card will decide your fate.
ก็จะมีโจ๊กเกอร์นะครับ 6 ดาว เซอิน 6 ดาวนะฮะ แล้วก็ที่โหดที่สุดฮะ ซุนหงอ คง 6 ดาวนะฮะ
You rookies are no match for me.
ก็ไว้จะมารีวิวให้ดูนะฮะ ว่าแต่ละวันผ่านยังไงได้บ้างนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีกิจกรรมของอีเวนต์ dungeon ด้วยนะครับผม พอเปิด dungeon แน่นอนครับ ต้องมีอีเวนต์นะฮะ ก็ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 นะฮะ หรือปิดปรับปรุงกิจกรรมรอบหน้านั่นแหละครับ เมื่อคุณลง dungeon ทุกวันนะครับ ไม่จำกัดระดับความยากนะฮะ คุณก็จะได้รับใบเรียกอาวุธ 6 ดาวไปนะครับ นอกจากนี้อีเวนท์ที่ 2 นะฮะ เมื่อคุณ กด Ruby นะฮะ re dungeon นะฮะ จะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ รู้สึกจะเท่าไหร่ก็ได้นะ ก็คือเมื่อคุณ re dungeon นะฮะ1ครั้งนะฮะในช่วงกิจกรรมนะครับ คุณจะได้รับไปเลยนะครับ 100,000 ทองนะฮะ re dungeon นี่ก็ต้องใช้ ruby นะฮะ ก็ตัดสินใจกันเองว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะเพราะว่าก็ได้ธาตุด้วยนะแต่ว่าจะได้รับทองนะฮะแต่เสีย ruby ไปเยอะพอสมควรนะฮะ และสุดท้ายครับกิจกรรมสำหรับนักเติมเงินนะฮะ ก็เปลี่ยนจากแจกทองนะฮะเป็น พวกอัศวินธาตุต่างๆเนี่ยฮะรับได้ทั้งหมดนี้อย่างต่อเนื่องนะฮะ ก็ราคาเดิมครับผม 33.74 บาทได้ 10 แต้มนะฮะ แล้วแต้มสะสมได้เรื่อยๆสมมุติรับ 50 แต้มก็รับ 100 แต้มต่อได้นะเมื่อเติมถึงนะฮะจนกว่าจะหมดกิจกรรมนะฮะ ก็ 6 วัน 14 ชั่วโมงนะฮะ โอเคครับผมทั้งหมดนั่นก็เป็นกิจกรรมรีวิวนะฮะสำหรับแพทวันนี้นะ 17 มีนาคมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนชอบกด Subscribe ไว้ได้นะครับแล้วก็รอบหน้าก็จะมารีวิวการผ่าน ดันเจียนระดับยาก 4 ดาวให้ดูนะฮะไงขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ